สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาตรวจเช็คว่าเราทำทำผิดกฎชุมชนบ่ครับ เข้ามาที่ Facebook แล้วเข้าไปที่สามขีดนะครับ เข้ามาที่สามขีดก็เลื่อนลงล่างสุดเลยครับ มามาเบิ่งความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ แล้วก็กดเข้าที่กล่องข้อความครับ ว่าเราทำผิดกฎบ่ เราก็มาเบิ่งการแจ้งเตือนของฉันครับผม กดเข้าไปเบิ่ง เออ อันนี้เราทำความผิดครับผมทำผิด ขัดต่อมาตรฐานชุมชนเกี่ยวกับสแปมครับผม ข้อที่สองคือกันครับ ความคิดเห็นคุณขัดต่อมาตรฐานชุมชน ของเฮาเกี่ยวกับสแปมครับผม อันนี้คือทำความผิดครับผม เวลาครับฝากลิงก์ฝากหยังนี่แหละครับ ไปโหลดแอปนู่นแอปนี่ที่มันขัดต่อชุมชนหรือว่า คอมเมนต์หลายๆหลายๆเทื่อ แบบติดต่อกัน หรือฝากลิงก์พวกลิงก์การพนันวิ่งเว็บสิบแปดบวกอย่าเฮ็ดนะครับเด้อบางคนหูเฒ่าบ่ถึงการ ไปฝากฝากลิงก์ฝากหยัง อย่าไปเฮ็ดนะครับเด้อมันผิดกฎต่อชุมชนครับผม นี่แหละมันจะเขาจะแจ้งเตือนทันทีแหละครับเฮาก็ไปลบ อย่าไปลบ รอเบิ่งคลิปต่อไปนะครับไปลบเด้อ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ